สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HA Auto Review ช่องรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก ที่เรานำเสนอข้อมูลจริงความเห็นจริง และเทคโนโลยีล่าสุดของวงการยานยนต์ ก่อนเริ่มคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวใหม่จากเรา วันนี้เราจะพาไปชมหนึ่งในรถสปอร์ตที่สร้างตำนานมาอย่างยาวนาน และตอนนี้กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ที่ดุดันและล้ำสมัยกว่าเดิมกับ Toyota GR แปดสิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถสปอร์ตคูเป้ที่มาพร้อมการพัฒนาในทุกด้าน ทั้งสมรรถนะดีไซน์และเทคโนโลยี Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก เป็นผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาโดยทีม Gazoo Racing ภายใต้แนวคิด Driving Fun to the Max ที่เน้นความสนุกในการขับขี่เป็นหัวใจสำคัญ รถคันนี้ยังคงใช้แพลตฟอร์มเดียวกับรุ่นก่อนแต่ถูกปรับปรุงให้แข็งแรงและเบาขึ้น โครงสร้างใหม่ช่วยลดน้ำหนักลงกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัม ขณะเดียวกันเพิ่มความแข็งแรงในการบิดตัวมากขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้การควบคุมและการตอบสนองแม่นยำขึ้นในทุกสถานการณ์ ภายนอกของ GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ทั้งหมดที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถสปอร์ตของโตโยต้ากระจังหน้าแบบ GR Mesh ขนาดใหญ่เพิ่มการระบายอากาศให้เครื่องยนต์ได้ดีขึ้น ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้เตี้ยและลาดรับกับเส้นสายข้างตัวรถ เพิ่มความลู่ลมตามหลักแอโรไดนามิก ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ดีไซน์เรียวเฉียบและไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี แนวนอนช่วยให้รูปลักษณ์ดูแข็งแรงและทันสมัยมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่เคลือบสีดำด้านพร้อมยางสมรรถนะสูงจากมิชลินไพลอตสปอร์ตสี่ที่ให้การยึดเกาะถนนยอดเยี่ยม ภายในห้องโดยสารของ GR แปดสิบหก ใหม่เน้นความเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความหรูหรา เบาะสปอร์ตหุ้มหนังและอัลกันตาร่าสีดำแดงพร้อมโลโก้ GR ปักบนพนักพิงหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วปรับการแสดงผลได้ สาม โหมด คือ Normal Sport และ Track แสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์เช่นอัตราเร่งแรง G และอุณหภูมิของเครื่องยนต์ระบบ Infotainment กลางขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก Pioneer ให้เสียงกระหึ่มชัดเจน ขุมพลังของ Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ Boxer สี่สูบนอน สองจุดสี่ ลิตรจาก Subaru แต่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้น ให้กำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีดที่ให้อารมณ์ขับขี่แบบสปอร์ตแท้ หรือเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อนล้อหลังช่วยให้บาลานซ์ของรถอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการควบคุมรถแบบนักขับตัวจริง ระบบช่วงล่างของ จี อาร์ แปดสิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้โช้คอัพจากซาชและสปริงที่ปรับเซตมาเพื่อให้เข้าโค้งได้มั่นคงและเกาะถนนในทุกสภาพพื้นผิว ระบบพวงมาลัยแบบไฟฟ้ารุ่นใหม่ตอบสนองไวกว่าเดิม เพิ่มความแม่นยำในการขับส่วนระบบเบรกใช้ดิสเบรกแบบมีช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่ทั้งหน้าและหลัง ช่วยลดอุณหภูมิขณะเบรกหนักในการขับแบบสปอร์ตหรือในสนามแข่ง Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือก สาม แบบคือ Normal Sport และ Track Mode โดยในโหมด Track ระบบจะปรับการตอบสนองของคันเร่ง พวงมาลัย และระบบควบคุมเสถียรภาพให้เหมาะกับการขับแบบดุดันมากขึ้น พร้อมมีระบบ Track Data Recorder ที่สามารถบันทึกเวลาต่อรอบและข้อมูลการขับขี่เพื่อวิเคราะห์ภายหลังได้ ด้านความปลอดภัย จี อาร์ แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก ได้ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับมุมอับสายตา ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์ช่วยจอดรอบคัน ในส่วนขององค์การออกแบบภายใน จี อาร์ แปดสิบหก ยังคงเน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลางพวงมาลัยและคอนโซลถูกจัดวางให้ใช้งานสะดวกที่สุด หน้าปัดมีไฟบอกตำแหน่งเกียร์แบบเลดพร้อมเสียงเตือนเมื่อรอบเครื่องถึงจุดเปลี่ยนเกียร์ที่เหมาะสม เพิ่มความรู้สึกสปอร์ตในทุกครั้งที่ขับ เบาะหลังสามารถพับลงเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น แม้จะเป็นรถสปอร์ตคูเป้แต่ก็สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้สะดวก อีกหนึ่งเทคโนโลยีใหม่คือระบบเชื่อมต่อ จี อาร์ Connect ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบข้อมูลของรถผ่านสมาร์ทโฟนได้แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันเชื้อเพลิง สถานะของระบบไฟเตือน หรือตำแหน่งที่จอดรถรวมถึงสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ ได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ สำหรับราคาจำหน่ายของ Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดสอง ล้านบาท สำหรับรุ่นเกียร์ธรรมดา และสูงสุดประมาณ สองจุดหก ล้านบาท สำหรับรุ่น จี อาร์ แปดสิบหก Track Edition ที่มาพร้อมสปอยเลอร์ คาร์บอนไฟเบอร์ เบรก Brembo และล้อฟอร์ดน้ำหนักเบา Toyota GR แปดสิบหก สองพันยี่สิบหก คือรถที่ออกแบบมาเพื่อคนที่รักการขับรถอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือในสนามแข่ง มันคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี ความสปอร์ต และความมั่นใจที่โตโยต้าตั้งใจส่งต่อให้กับนักขับทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง HA Auto Review เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ก่อนใคร และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ